การที่คุมะจะส่งต้นหนเรืออย่างนามิไปยังเวเทเรีย เกาะลอยฟ้าที่ทำการศึกษาวิจัยสภาพอากาศ มันก็สมเหตุสมผลใช่ไหมครับ แต่มีอีกแง่มุมหนึ่งที่ผมคิดว่าทุกคนคาดไม่ถึงแน่นอน นามิมีบุคลิกหลายอย่างที่คล้ายกับจินนี่ ไม่ว่าการที่เธอเป็นสาวแก่นปากจัด สวยมีเสน่ห์ เหลี่ยมจัด เชี่ยวชาญด้านการขโมย และครั้งแรกที่คุมะได้เจอกับนามิ เธอใส่ชุดเจ้าสาวที่หนีมาจากการถูกบังคับแต่งงาน และการ sexual harassment มันยากครับที่จะไม่ทำให้คุมะนึกถึงจินนี่ และเวเทเรียถึงจะเป็นเกาะจำลอง แต่เขาส่งนามิไปยังเกาะท้องฟ้าแห่งนี้ เพราะมันคือคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับบอนนี่ ว่าจะไปฉลองครบรอบวันเกิด ยี่สิบ ปีของเธอด้วยกัน ที่เกาะท้องฟ้า มันคือคำสัญญาที่คุมะรู้ตัวดี ว่าเขาไม่สามารถรักษาได้ แต่อย่างน้อยเขาก็ขอส่งนามิ คนที่ทำให้เขานึกถึงจินนี่ และบอนนี่ลูกสาวสุดที่รัก ให้เธอได้ไปฉลองครบรอบวันเกิด ยี่สิบ ปีของตัวเอง ที่เกาะท้องฟ้า แทนคำสัญญาที่เขาไม่สามารถทำให้เป็นจริงได้ นี่เป็นส่วนหนึ่งจากบทวิเคราะห์คุมะตอนยาวที่ผมทำเอาไว้เท่านั้น ใครอยากฟังเต็มๆเจอกันได้ที่หน้าช่องเลยนะ แต่เตือนไว้อย่างหนึ่ง เตรียมทิชชู่ไว้ซับน้ำตากันด้วยล่ะ เพราะมันบีบหัวใจจริงๆ แล้วอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ